สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะสาวสกลคนภูไทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มา เขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์นะคะว่าเรานะคะสมควรเลี้ยงนะคะเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ในกะละมังหรือว่าจะในบ่อที่แบบ ใหญ่ๆเลยนะคะบ่อผ้ายางเลยนะคะ อันไหนดีกว่ากันเนาะแล้วก็อันไหนที่แหนจะสวยมากกว่ากันนะคะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นบ่อนะคะที่เราเพาะเลี้ยงไว้หลังบ้านเนาะเป็นบ่อแม่พันธุ์ของเราเองนะคะ ก็คือเราแยกออกมาจากบ่อผ้ายางของเรานั่นเองนะคะ ที่บ่อใหญ่ๆเลยนะอันนั้นคืออยู่กลางแจ้งเลยนะ ส่วนอันนี้ค่ะอยู่หลังบ้านก็จะโดนแดดเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าสังเกตดูนะคะว่านี่ แหนแดงของเรานะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะต้นก็คือถ้าถามว่า เปรียบเทียบกับบ่อผ้ายางข้างนอกเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดูในกระมังก่อนนะคะ ก็เป็นแหนแดงนะคะ ที่เพาะเลี้ยงในกระมังนะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ นี่เขาก็จะ คืออันนี้คือเขาก็จะ <laughs> เขาโตได้แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ คือไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเพาะเลี้ยงในกระมังเนาะมันคือเขาจะโตได้แค่นี้ค่ะ เนี่ย คือถามว่าเขาขยายไหมเขาขยายนะคะ แต่ว่า เหมือนกับเขาไม่ค่อยฟูเนาะแล้วก็รากก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ เท่าที่ตุ้งติ้งสังเกตดูเนาะแต่ว่าสำหรับท่านใดนะคะ ที่เพาะเลี้ยงในกระมังสำเร็จหรืออะไรแบบนี้น่ะก็โอเคนะคะ แต่สำหรับ ตุ้งติ้งนะคะ ตุ้งติ้งจะ เหมือนกับเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ พอแบบ กระมังเขาเต็มแบบนี้ค่ะ ตุ้งติ้งก็จะนำไปเพาะเลี้ยงที่บ่อผ้ายางข้างนอกนะคะ ซึ่งเป็นบ่อใหญ่นั่นเองนะคะ นี่ก็เริ่มเต็มแล้วนะ นี่ แล้วพอเราย้ายนะคะ พอเราย้ายไปบ่อผ้ายางข้างนอกนะคะเขาก็จะต้นสวยมากรากยาวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นต้นที่อยู่ในกระมังนะคะ ลูกค้าขานี่ รากยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยหนาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ก็สามารถขยายได้ปกตินะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลี้ยงในกระมังหรือว่าจะเพาะเลี้ยงใน บ่อผ้ายางบ่อใหญ่ๆกลางแจ้งอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ สารอาหารของเขานะคะ เหมือนเขากับ ได้รับเต็มที่มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของปุ๋ยในส่วนของดินแบบนี้ค่ะเขาก็จะได้มากขึ้น แล้วก็แสงแดดแบบนี้ด้วยนะคะ ก็มีผลมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดี๋ยวพาไปชมนะคะบ่อผ้ายางของเรานะคะ ที่อยู่หน้าบ้านกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ่อนะคะ ข้างนอกของเราแล้วนะคะ นี่ เป็นบ่อที่เป็นแบบผ้ายางนะคะ ปูยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะ เลี้ยงในกลางแจ้งนะคะ ลูกค้าหานี่ เป็นฟาร์มของเรานี่เอง เดี๋ยวเรามาดูต้นใกล้ๆดีกว่านะคะ เวลาที่ตุ้งติ้งแนะนำลูกค้านะคะ จะแนะนำให้เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ เพราะว่าเขาชอบแดดนะคะ ประมาณ 70% นะคะ แดดนะคะ จะช่วยในการเจริญเติบโตของเขานั่นเองนะคะ ไม่แนะนำให้อยู่ในร่มหนา นี่ค่ะทุกคนค่ะ สังเกตได้เลยว่าฟูมาก ฟูมาก แล้วก็สวยมากนะคะ ทุกคนค่ะดูราก ซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้มาก ทุกคนค่ะ นี่ ทุกคนค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น อีกโปรโมชั่นหนึ่งของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นแหนแดงปนแหนเป็ดนะคะ อันนี้สำหรับเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่กุ้งหอยปูปลาคือได้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูความฟูนะคะ ลูกค้าสังเกตความฟูคือฟูสวยมากเลยนะ จริงๆบอกตรงสวยมาก นี่ ฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยตุ้งติ้งนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบบ่อผ้ายางแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่ซึ่งการเจริญเติบโตของเขานะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เมื่อเขามีเพื่อนเยอะๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นเขาเหมือนกะละมังเนาะเหมือนกะละมังแบบนี้ค่ะ ก็เขาจะเจริญเติบโตได้ เยอะแล้วก็ไวมากนะคะ แล้วก็ฟูสวยด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เกิดจากปัจจัยอื่นๆนะคะ รวมกันนะคะ ซึ่งสำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ ที่สนใจนะคะ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ Azolla Microphylla นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามทางเพจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเตรียมบ่อนะคะ วิธีการเพาะเลี้ยงหรือว่าวิธีการดูแลแหนแดงของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามก่อนดูได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปลองดูนะคะ1โล2โลแบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะมือใหม่นะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้เตรียมบ่อรอเลยนะ ไม่ต้องรอให้แหนไปถึงแล้วค่อยเตรียมบ่อนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวจับให้ดูอีกสัก <laughs> เขาเรียกว่าอะไร นี่ฟูมากทุกคนค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะ อาหารนะคะ ที่จะไปช่วยลดต้นทุนนะคะ พืชที่จะไปช่วยลดต้นทุนนะคะ ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะ เรายิ่งประหยัดเลยนะคะ คือเราซื้อครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้ตลอดชีวิต เพราะว่าในส่วนของแหนแดงของเรานะคะ ก็จะขยายเรื่อยๆนะคะ มีให้ใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วก็ คือไม่ตายอยู่แล้วถ้าเราดูแลอย่างดีนะคะ หรือลูกค้านะคะ ติดปัญหาระหว่างเลี้ยงอะไรก็สามารถทักมาสอบถามทางเพจได้นะคะ เพจยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ก็ลองมาทักสอบถามกันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับแหนแดงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำวิดีโอนะคะ ตอบคำถามให้ลูกค้านั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาหาเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะออเดอร์แบบเยอะมากถล่มทลายมากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะคือทุกๆคนคือหลายคนนะคะ ก็ตกงานเนาะแล้วก็หันมาทำเกษตรกรอาชีพแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่กับบ้านกับอีสานกับบ้านเราแบบนี้ค่ะ อยู่กลับมาอยู่ที่บ้านก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มองหาอาหารที่สามารถลดต้นทุนได้นะคะ มีแต่กำไรเห็นๆเลยนะ เพราะว่าแหนแดงของเรานะคะ ซื้อครั้งเดียวแล้วก็เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ซื้อแล้วหมดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ได้ประโยชน์จริงๆนะคะ แล้วก็ใช้ในฟาร์มเราเนาะก็ใช้มาแบบ <laughs> คือทุกๆวันนะคะ เราก็แบบแทบจะลดต้นทุนแบบทุกอย่างลงเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ก็มีอะไรก็มาแชร์กันนะคะ ในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ